ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอนะครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีจากรายละเอียดได้เลยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าราคาปรับตัวทิ้งตัวลงมาครับต้องบอกว่าเป็นที่น่าตกใจหรือแปลกใจหรือเปล่าจริงๆว่าเราทำใจกันไปแล้วใช่ไหมใครตามช่องมานานๆอย่างที่บอกครับเดือนมากดดันอยู่ครับดังนั้นผมบอกแล้วว่าเราเผื่อใจไว้เสมอครับแท่งเดือนยังทิ้งไม่ได้และภาพของเดือนเมษาผมให้น้ำหนักเอาไว้เป็นไซด์เวย์ถูกไหมนะครับเพราะนั้นภาพนั้นมันได้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ได้เทออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้แล้วก็ภาพของเดือนเมษาอย่างที่บอกปิด sideway ครับราคาเปิดราคาปิดค่อนข้างจะปิดใกล้เคียงกันหรือปิดแบบ doji อันนี้คือที่ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเดือนละนะครับเพราะนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นที่น่าตกใจอย่างอย่างอย่างไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเสียดายนะครับเสียดายที่ราคา คือถ้าเกิดแบบผมอยากให้เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยผมเกิดมากกว่านะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยก็คือปิดบวกสวนขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เทลงมานะครับเอาเป็นว่ารับสัญญาณรับแรงขายลงมากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คิดว่าจะปิดในลักษณะของ sideway นี่แหละหรือปิดใกล้ๆราคาเปิดนี่แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลงมาในโซนแนวรับกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก็เดี๋ยวต้องดูพฤติกรรมการกลับตัวกันต่อครับในการทดสอบบริเวณเทรนของ day ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนไปเทรน day มาดูภาพของสัปดาห์กันสักนิดหนึ่งตอนนี้ราคาภาพของสัปดาห์ต้องบอกว่าทิ้งลงมา ถึงราคาเปิดของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าลงมาเสมอราคาสองสัปดาห์ที่แล้วเลยเพราะนั้นตอนนี้ต้องลุ้นกันอยู่เหมือนกันครับต้องบอกว่าการเทลงมาของแท่งเดือนอย่างที่ผมบอกว่าเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยมันพักฐานเพราะนั้นมันไม่ได้เททิ้งขนาดเทแล้วกลับไปเป็นเทรนลงเสียทีเดียวนะครับเพราะนั้นต้องบอกว่ายังอยู่ในจังหวะของเทรนที่ที่ยังเป็นทิศทางของการขึ้นอยู่แต่มันเป็นการพักฐานระดับ week ระดับแบบภาพของเทรนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นการพักแท่งของของของเดือนด้วยนะครับเพราะนั้นการพักแท่งของเดือนตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่แท่งเดือนพักฐานแค่สองแท่งหรือสามแท่งเนี่ย พอมาดูใน time frame เล็กๆนะครับอย่างสิบอ่าอย่างอย่าง day หรือว่า อย่างสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นการพักฐานชุดใหญ่กันเลยพักฐานกันนานเพราะว่า สองสาม แท่งของแท่งเดือนเนี่ยมันก็คือตก สองสาม เดือนถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการ sideway พักฐานที่ต้องบอกว่าคนเล่นสั้นอาจจะดู sideway นานนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไงในแท่งของของเดือนยังเป็นทิศทางการขึ้นแล้วก็เทรนด์ของ week ยังเป็นทิศทางการขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นยังไงซะก็ตามเทรนด์เราไม่ได้ทิ้งแต่ว่าเราต้องรอจังหวะหาจังหวะแนวรับหาจังหวะเก็บของกันให้ดีนะครับแล้วก็ในภาพของเดือนอย่างที่บอกตอนนี้รับสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อมาดูแท่งของสัปดาห์กันบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปิดบวกปิดบวกเข้ามาแต่อย่างที่ผมบอกว่าจันทร์อังคารพุธอยู่ในช่วงของการพักฐานถูกไหม อยู่ในช่วงของการพักฐานเพราะฉะนั้นวันนี้เข้าสู่วันพุธครับ พฤหัสและวันศุกร์ยังเหลืออีกสามวันช่วงปลายสัปดาห์มีโอกาสลุ้นแรงซื้อกลับมาไหมต้องบอกว่ายังมีโอกาสลุ้นแรงซื้อกลับมาหลังจากที่ต้องบอกว่าแท่งของเดือนเมษาได้รับการทุบจากเดือนมีนามาเป็นที่เรียบร้อยคือรับสัญญาณรับแรงกระแทกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมองว่าในปัจจัยน้ำหนักหรือ ภาพของเดือนมีนาเนี่ยมันรับสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไซด์เวย์จนจบ กรอบของเดือนนะครับหรือว่าจะดันตัวต่อทีนี้ในในตัวสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเรายังต้องลุ้นกันต่อครับว่าจะมีแรงซื้อกลับมาได้ไหมจากอะไรครับปัจจัยมาจากภาพของเดือนขออภัยครับปัจจัยมาจากภาพของสัปดาห์ ที่ปิดบวกมาแบบนี้แล้วก็การเบรกลงมาแบบนี้เพราะฉะนั้นการทุบลงมาชุดนี้เป็นการย่อ แล้วไปต่อหรือเปล่าอันนี้น่าติดตาม นะครับอันนี้น่าติดตามซึ่งอย่างที่บอกจบเดือนนี้อาจจะปิดบวกสวนขึ้นมาก็ได้ต้องบอกว่าการทุบลงมาสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการรับสัญญาณมันที่เรียบร้อยทีนี้รอดูว่าจะไซด์เวย์เอาข้างไปปิดเดือนก่อนหรือว่าจะกระชากขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า sideway ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเดือนพฤษภา นะไปลุ้นกันเดือนพฤษภาอีกครั้งหนึ่งว่าจะยกตัวขึ้นมาได้ไหมนะต้องบอกว่ายังอยู่ในเทรนด์การขึ้นนะครับเดี๋ยวลุ้นกันในสามวันนี้ต้องบอกว่าสามวันนี้เนี่ยอาจจะเจอแรงซื้อแบบกระชากขึ้นก็ได้อันนี้ผมยังดูอยู่นะผมยังดูภาพนี้ยัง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 ให้ ให้น้ำหนักกับภาพวีคที่เพิ่งจบมา อยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าโอเคเดือนเรารับสัญญาณมาที่มาเรียบร้อยละในเดือนของมาที่ที่ส่งสัญญาณไว้ว่าให้ระวังทุบเนี่ยตอนนี้ทุบเรียบร้อยละแต่ทีนี้ผมมามองภาพในส่วนของ W ในส่วนของ week อีกเพิ่มเติมเนี่ยเฮ้ยมันจบมาสวยผมว่าจบมาสวยแล้วยืนในส่วนของ เอ็ม เอ็น สาม ด้วยในภาพของ week เป็นการเขย่าราคาหรือเปล่าเป็นการสู้ราคาระหว่างขาใหญ่ภาพใหญ่ภาพเดือนกับภาพ week หรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นระดับที่ใหญ่เหมือนกันทั้งคู่นะครับเป็นที่ใหญ่ของ ภาพวิเคราะห์ของเราทั้งคู่เนี่ยมีการเขย่าราคากันแบบนี้เป็นการเขย่ารายเล็กออกแล้วเพื่อซื้อกลับในพุธ พฤหัสและศุกร์หรือเปล่าอันนี้น่าติดตามนะครับต้องบอกว่าตรงนี้น่าติดตามนะต้องบอกว่ายังไม่ได้ถึงแบบทุบจนขนาดเสียภาพไป และอีกอย่างหนึ่งทำไมผมคิดว่าจะมีแรงซื้อกลับได้ต้องบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภาพ day อ่ะผมพามาดูภาพ day นิดหนึ่งทีนี้ภาพ day น้ำหนักระยะที่ผมมองเนี่ยคืออะไรอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมตาม sideway ชุดนี้อยู่นะครับผมตาม sideway ชุดนี้อยู่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะรับแค่นี้อยู่โดย ดี สาม หรือจะลงมาเล่นถึง ดี สอง นะครับแต่ว่าเอาล่ะต้องบอกว่าในช่วงนี้ในโซนระหว่าง ดี สอง และ ดี สาม เป็นโซนกลับตัวเป็นโซนกลับตัวแค่เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ low สุดท้ายมันจะอยู่ตรงไหน แต่ถ้ามันเกิดอย่างที่ผมคิดจริงเนี่ย ผมให้น้ำหนักว่าจะมีการ sideway เกิดขึ้นอยู่ เพราะนั้นการ sideway เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าราคาจะกระชากขึ้นลงโดยที่ไม่ได้มีฐานคือการกระชากขึ้นลงไม่มีฐานเป็นยังไงคืออย่างที่ผมบอกอ่ะชุดนี้ยกมาอยู่ๆก็กระชากลงเห็นไหมครับอันนี้อยู่ๆกระชากลงแต่ก่อนจะขึ้นมันมีการสร้างฐานชุดนี้ นะครับแล้วปรับตัวขึ้นทีนี้พอภาพมันเห็นค่อนข้างจะเป็น sideway แบบนี้โดยพฤติกรรมนะครับราคาจะกระชากโดยที่ไม่ค่อยมีฐานแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำให้ผมมองอยู่ว่าไอการเททิ้งลงมาชุดนี้และยังอยู่ในกรอบของ sideway เนี่ย มันจะถูกซื้อแบบกระชากขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการสะบัดเหมือนเป็นการสะบัดราคาทิ้งนะครับจากจากจากแรงกดดันของภาพเดือนแต่ว่าด้วยเทรนด์อะไรการตั้งฐานอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะยกยก high ยก low กันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ผมผมผมมองว่ามันเป็นการสะบัดสะบัดราคาทิ้งหรือเปล่าอ่าเป็นการทุบรายย่อยทิ้งหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นกรอบ sideway ที่ผมคาดจริงเนี่ยราคามีโอกาสกระชากโดยที่ไม่ให้ตั้งตัว ต้องบอกว่ามีโอกาสกระชากขึ้นมาแบบนี้โดยไม่ให้ตั้งตัวโดยโดยที่ไม่ได้มีการตั้งฐานแบบนี้ก่อนเนี่ยไอ้พวกนี้จะเห็นการตั้งฐานกันก่อนบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังมองคือทุบแบบอยู่ๆก็ทุบอ่ะอยากจะทุบอ่ะหรืออยากจะไปอยากจะวิ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามช่วงกับฐานด้วยช่วงนี้นิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเห็น time frame เล็กในระดับชั่วโมงสี่ชั่วโมงเริ่มมีการแบบยกฐานขึ้นมาบ้างแบบนี้ผมผมต้องบอกว่าผมอาจจะใช้ข้อสันนิษฐานตัวนี้ครับในการที่ต้องบอกว่ารีบกลับมาขึ้นรถให้เร็ว นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานแล้วก็หนีหนีลงรถครับหนีลงกลางทางกันตั้งแต่แถวนี้นะครับหนีกันออกไปแล้วนะเพราะว่าด้วยเทรนด์ของอย่างที่ผมบอกด้วยเทรนด์ของหนึ่งชั่วโมง แล้วก็สี่ชั่วโมงเดิมนะครับที่เราวางกันเอาไว้เนี่ยมันได้หลุดลงมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในภาพของสี่ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เข้าสู่วันพุธครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์ของของภาพสัปดาห์ที่เรามองกันไว้จันทร์อังคารพุธที่ต้องบอกว่าเป็นจุดของการพักฐานนะครับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันพฤหัสศุกร์ อีกครั้งหนึ่งว่าจะปรับตัวดันตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพอ่าสี่ชั่วโมงภาพสี่ชั่วโมงต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เราได้ปรับตัวปรับฐานเนี่ยครับชุดนี้คือชุดที่ต้องบอกว่าเป็นชุดที่หนีแหละนะครับหนีหนีลงรถก่อนนะครับราคาอย่างที่บอกแหละด้วยตามที่เราคุยกันก็คือราคาปรับตัวทิ้งตัวลงมาแบบนี้มีโอกาสกลับลงมาเล่นที่ ดี สาม และ ดี สอง ได้นะครับทีนี้สิ่งที่รอคอยก็คือไม่รู้ว่าจะกลับที่ ดี สาม หรือ ดี สอง นะต้องรอดูพฤติกรรมครับการดูพฤติกรรมตรงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ภาพเล็กในการช่วยมองนะครับอย่างเช่นสี่ชั่วโมงหรือที่เราดูอยู่นี่แหละหรือว่าอาจจะเป็นภาพของชั่วโมงที่อาจจะต้องใช้ช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะนั้นอาจจะต้องใช้จังหวะพวกนี้มาดูก็คืออาจจะต้องใช้แพทเทิร์นช่วยนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ผมยังมีความคิดอะไรบางอย่างที่ที่อาจจะแบบ อยู่ๆกระชากขึ้นเลยนะเพราะนั้นถ้ามองด้วยสี่ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะเห็นการยกแบบนี้ครับยกเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นการยกแบบนี้ต้องบอกว่า รีบขึ้นรถ <laughs> ต้องบอกว่ารีบขึ้นรถนะครับแล้วก็วางจุดตัดขาดทุนในกรอบราคาแถวๆนี้แหละนะครับก็ต้องบอกว่ากรอบราคาไม่ได้ไกลครับกับเป้าหมายที่ลุ้นอยากจะเก็บเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสถึง สองพันห้าสิบ นะครับแล้วก็เป้าแรกเนี่ยก็จะเป็น สองพัน เหมือนเดิมนะครับเป้าสักประมาณ สองพัน เหมือนเดิมเป็นเป้าแรกนะครับก็เดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อครับว่าจะเกิดภาพการกลับตัวแถวนี้หรือเปล่าแล้วก็จะทำใครตกรถหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่ายังไม่ได้เสียทรงของการขึ้นนะเพราะนั้นภาพยังให้ภาพของการขึ้นอยู่แต่ว่าถ้ากรอบ day มันคือ sideway ครับนะแต่ถ้าเกิดกรอบสี่ชั่วโมงก็คือชุดนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือสี่ชั่วโมงเดิมนะก็ชุดนี้แหละครับที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเป็นสี่ชั่วโมงชุดใหม่แต่ว่ายังไม่เห็น กรอบที่ชัดเจนเดี๋ยวจะเราจะได้คุยกันต่อว่าเราจะเห็นกรอบตรงไหนที่ชัดเจนก็เดี๋ยวรอบค่ำไม่รู้จะสร้างกรอบขึ้นมาให้เห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวรอติดตามครับมาที่ภาพของชั่วโมงครับต้องบอกว่าภาพชั่วโมงเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้เทหลุดกรอบการขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เทพอหลุดปุ๊บก็เททิ้งยาวเลยใช่ไหมอ่าหลุดปุ๊บเททิ้งยาวเลยตอนนี้ต้องบอกว่าเอ๊ะลงมาถึงแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ บี สาม และ บี สอง ที่รออยู่ยังไม่รู้ว่าไอ้ตรงไหนจะเป็นจุดที่กลับได้แล้วสังเกตยังไงพฤติกรรมจะเป็นยังไงต้องบอกว่าถ้าจะกลับตัวอาจจะได้เห็นการภาพของการไซด์เวย์ออกข้างก่อนหรืออาจจะมีการยกตัว ขึ้นมาแล้วก็ย่อแล้วก็ทำ high กลับมาแบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่ามีโอกาสกลับมาเล่นในทิศทางการขึ้นได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเรามองตามภาพเนี่ยก็คือพุธพฤหัสและศุกร์มีโอกาสที่จะ rebound กลับได้ถูกไหมอันนี้คือภาพจากสัปดาห์นะเพราะนั้นถ้ามันกลับมาเร็วจริง วันพุธวันนี้มีโอกาสที่จะส่งเป็นสัญญาณแบบถ้าเป็นภาพของทั้งวันอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวเข้ามานะครับก็เป็นการยกตัวปรับตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับอาจจะได้เห็นการยกแบบมีการตั้งฐานตั้งเทรนด์แล้วก็ปรับมายืนในหน้าบวกนะแล้วก็ลุ้นกันต่อที่วันศุกร์นะครับก็ต้องบอกว่ายังลุ้น V shape ได้อยู่นะนะครับยังลุ้น V shape ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดสังเกตผมดูให้ดีนะส่วนตัวผมเองผมต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักทางขึ้นนะตอนนี้ยังให้น้ำหนักทางขึ้นอยู่ทุกประตูเลยครับ <laughs> ต้องบอกว่าทุกประตูให้น้ำหนักทางขึ้นนะด้วยภาพของเดือน week day เทรนยังขึ้นนะครับผมไม่ได้ ให้น้ำหนักขึ้นด้วยด้วยความอยากให้มันขึ้นนะเอาจากพฤติกรรมดูเอาจาก pattern ของมันเนี่ยแต่ว่าการขึ้นในระดับ day เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราเห็นภาพเป็น sideway เพราะนั้นการที่จะทุบลงมาหนักๆแล้วจะซื้อกลับไปหนักๆไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพฤติกรรมในช่วง sideway นะเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราคอยก็คือสัญญาณกลับตัวและจังหวะในการขึ้นรถเท่านั้นเองนะตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าใน time frame เล็กในภาพเล็กต้องบอกว่ายังไม่เห็นยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปฟังแล้วรีบเข้าหนักเลยก็ยังไม่ใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอาจจะไหลลงมาเล่นถึง ดี สอง ก็ได้รอพฤติกรรมก่อนรอสัญญาณก่อนรอการ sideway ให้ติดก่อนนะครับรอการพักฐานให้เห็นก่อนนะแต่ว่าผมคิดว่าในในวันศุกร์เนี้ยอาจจะทิ้งยกตัวซื้อกลับมาให้เห็นได้บ้างนะมีน้ำหนักครับจากอันนี้อันนี้อันนี้ในยะเนี้ยมันมาจากภาพของสัปดาห์การทุบนี้เป็นการรับสัญญาณมาจากเดือนแต่ว่าอ่ะรับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยจากเดือนในการทุบกลับมาเนี่ยตอนนี้ผมกำลังมองน้ำหนักต่อไปก็คือการรับสัญญาณของ week ครับอ่ารับสัญญาณของ week และในช่วงในช่วงที่เป็น sideway ของ day แบบนี้เนี่ยการรับสัญญาณ week กระชากกลับขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวรอพฤติกรรมกลับตัวให้เห็นเดี๋ยวเราจะมาวางเป้าราคากันใหม่อีกครั้งหนึ่งลง detail อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เห็นภาพของการพักชัดเจนเพราะว่าพักลึกกับพักพักไม่ลึกเนี่ยต่างกันนะครับเพราะว่าถ้าราคาพักแค่ ดี สาม มันมีพฤติกรรมของการยกยกยก low อยู่นะครับมันมีพฤติกรรมของการยก low อยู่แต่ถ้าเกิดว่าพักที่ ดี สอง เนี่ยอันเนี้ย sideway เต็มขั้นเลยนะครับถ้ามาแค่ถ้ามาถึง ดี สอง เนี่ยอันนี้ sideway เต็มขั้นเนี่ยก็จะมา sideway แบบเนี้ยเต็มขั้นไปเลย นะ อันนี้เต็มเต็มขั้นไปเลยนะครับก็อาจจะเป็นภาพแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือภาพ sideway แบบ sideway เต็มๆนะครับแต่ถ้าเกิดจบแค่แค่ ดี สามตรงนี้เนี่ยแล้วยกเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของการตั้งฐานของ strong trend มีโอกาสยกฐานแบบเป็นเทรนด์แบบแข็งแรงได้อันนี้น่าติดตามนะครับมันมีความแตกต่างกันของการขึ้นนิดนึงในในระยะของการพักก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะกลับกันได้ไม่ได้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวยังไงในส่วนของรอบค่ำเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมนะครับในช่วงช่วงสายช่วงเย็นๆเนี่ยก่อนว่ามีพฤติกรรมของการตั้งฐานไหมมีการยกไหมนะครับแล้วจังหวะการเก็บของจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องมาติดตามในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งใครที่รับชมกันอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอเข้าได้เข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้เช้านี้ลาไปก่อนเจอกันรอบค่ำขอบคุณครับ